สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในวันอังคารที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันไปดูกันเลยนะคะ มาแล้วนะคะ เอาละค่ะ ให้เด็กๆนะคะนำแบบฝึกคณิตศาสตร์เล่ม 2 เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปในหน้า 74 หน้านี้ในแบบฝึกหัดที่ 11.2 นะคะ การวัดความยาวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานไม่ใช่หน่วยมาตรฐานยังไง หน่วยมาตรฐานก็คือเซนติเมตร เมตร แบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าหน่วยมาตรฐาน แต่อันนี้เขาให้ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานเป็นยังไงไปดูกันนะคะกำหนดให้ลวดเสียบแบบนี้นะคะ แทนความยาว1หน่วย เราไปดูกันว่ามีลวดเสียบกี่อัน ไปนับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 มีลวดเสียบอยู่ทั้งหมด 6 อัน แสดงว่า 6 หน่วยใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรบ้าง มีไม้ตีกอล์ฟ ไม้แบดมินตัน ไม้ปิงปอง แล้วก็ไม้เทนนิส มีอยู่ 4 อย่างด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ละอย่างมีความยาวเป็นของตัวเองนะคะเราไปดูแล้วก็ตอบคำถามกันนะคะ ไม้ตีกอล์ฟยาวกี่หน่วย ไม้ตีกอล์ฟมีไหน ไม้ตีกอล์ฟมีตรงนี้ค่ะเด็กๆ ยาวกี่หน่วย ลวดเสียบ1อันเท่ากับ1หน่วย ตรงนี้ไม้ตีกอล์ฟอยู่ที่ลวดเสียบอันที่6แสดงว่าไม้ตีกอล์ฟนี้ยาว6หน่วยนั่นเอง เด็กๆก็เติมเลข6ลงไป ต่อไปค่ะ ไม้แบดมินตันยาวกี่หน่วย ไม้แบดมินตันมีไหน อันที่2นี่ค่ะเด็กๆมีรอยประจุดๆๆมาถึงตรงนี้อยู่ที่ลวดเสียบอันที่4แสดงว่าไม้แบดมินตันยาว4หน่วยค่ะ ต่อไปค่ะ ไม้ปิงปองยาว ไม้ปิงปองสีแดงๆนี่ค่ะเด็ก อยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆอยู่ที่ลวดเสียบอันที่2แสดงว่าไม้ปิงปองยาว2หน่วยนั่นเองค่ะ สุดท้ายไม้เทนนิสยาวกี่หน่วย ไม้เทนนิสอันสุดท้ายใช่ไหมคะอยู่ลากมาจากลวดเสียบอันข้างบนเลยนะคะ อันที่4แสดงว่ายาว4หน่วย ตอบคำถามอันต่อไปนะคะ ถามว่ายาวที่สุด อะไรยาวที่สุด ไม้ตีกอล์ฟไม้แบดมินตัน ไม้ปิงปอง แล้วก็ไม้เทนนิส จากภาพเราดูก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ไม้ตีกอล์ฟนี่ยาวที่สุด ถ้าเด็กๆไม่ดูภาพเด็กๆก็ดูจำนวนหน่วย 6 หน่วย 4 หน่วย 2 หน่วย 4 หน่วย อันไหนยาวที่สุดคะ ก็ 6 หน่วย เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบว่าไม้ตีกอล์ฟค่ะ ไม้ตีกอล์ฟยาวที่สุดค่ะเด็กๆแล้วมาดู สั้นที่สุดนะคะ จากภาพก็รู้อยู่แล้วสีแดงๆนี่เลยไม้ปิงปองใช่ไหมคะหรือถ้าจะดูจากจำนวนตัวเลข6 4 2 4น้อยที่สุดสั้นที่สุดก็เลข2ก็คือไม้ปิงปองนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายอะไรกับอะไรยาวเท่ากันไม้อะไรยาวเท่ากันค่ะจากภาพ ไม้แบดมินตันกับไม้เทนนิสเพราะว่า4หน่วยเท่ากันใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนเลยไม้แบดมินตัน1ช่องนะคะ อีก1ช่องก็ ไม้เทนนิสใช่ไหมคะไม้แบดมินตันกับไม้เทนนิสยาวเท่ากันเอาละค่ะคณิตศาสตร์วันนี้มีข่าวดีด้วยนะคะว่ามีแค่1หน้าเท่านั้นเองแล้วเราก็ทำด้วยกันจนเสร็จหมดแล้ววันนี้เด็กๆไม่มีงานกลับไปทำแล้วนะคะเอาละค่ะคุณครูคิดว่าเด็กๆคงจะพอเข้าใจนะคะในการวัดความยาวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่มาตรฐานนะคะคือเขาเอาสิ่งของมาให้เราว่านี่1หน่วย1หน่วยแบบนี้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามว่าเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ